สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ใบมันต้องขอบคุณโครงการคนละครึ่งนะคะ นี่ก็เป็นผลประโยชน์ที่ได้มาจากโครงการคนละครึ่งนะคะ ที่รัฐบาลสนับสนุนค่ะ รัฐบาลอุตส่าห์สนับสนุนโครงการดีๆมา เราก็เอามาทำตามนโยบายของรัฐบาลให้ถูกต้องนะคะ ถึงแม้ว่าเป็นเงินที่น้อยนิดนะคะสำหรับคนที่เขามีเงินเยอะๆ วันละ300บาท อาจจะเป็นเงินที่น้อยนิดนะคะ นี่ก็เป็นงบที่รัฐบาลสนับสนุนมา150นะคะ คลิปนี้ใบมันว่าเป็นประโยชน์มากๆนะคะสำหรับงบ คนละครึ่งนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ไปซื้อมานะคะ เอามาใช้เกี่ยวกับหน้าที่การงานของเรานะคะ ก็สามารถที่จะต่อยอดงานของเราได้เยอะนะคะ ก็มีครบทุกอย่างเลยค่ะ มีไม้กวาดนะคะ แล้วก็มีหินลับมีดนะคะ แล้วก็มีไฟฉาย ไฟที่เอาไปกรีดยางนะคะ แล้วก็มีมีดนะคะ รวมทั้งหมดทั้งสิ้นนี้นะคะ เราสามารถที่จะทำรายได้ให้กับเราเป็นหลักหมื่นนะคะ เรากรีด 3 วันหยุด 1 ครั้ง ในวงเงินที่รัฐบาลสนับสนุนเรา เราสามารถที่จะเอามาสร้างรายได้เพิ่มให้กับครอบครัวของเรานะคะ ต้องขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ที่รัฐบาลอุตส่าห์สนับสนุนให้กับเราได้ต่อยอดในงานในกิจการของเรานะคะ เราก็ต้องสนองโครงการดีๆแบบนี้ ด้วยการที่ไม่โกหกตัวเองนะคะ เขาจะให้เป็นสิ่งของเราก็ซื้อมาแล้วก็เอาไปต่อยอดงานของเรา ขอบคุณรัฐบาลมากๆนะคะ และก็ฝากขอบคุณเจ้าของโครงการดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับใบมันบ้านนาด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ